เฮ้ยเปิดเกมมารอบนี้ผมว่ามันเริ่มต้นได้ดีเลยนะ <coughs> จริงเนี่ยรอบเนี้ยมีคนมีคนล่าสัตว์มีคนตัดไม้เนี่ย เฮ้ยเปิดเกมมารอบนี้ดีวะ แต่แถมรอบนี้มากันแค่สามคนเองนะ เนี่ย เฮ้ยเอาดี เกมนี้จะไปได้ถึงกี่วัน <laughs> วิ่งเลยเอวิ่งเลยเอวิ่งเลย วิ่ง อย่าหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด ก็เป็นขวนได้ไหม เฮ้ยสวยขออะไรได้อย่างนั้น อย่างนี้สิ คุณภาพดีขึ้น ก็จะได้ตัดไม้นะ เร็วขึ้น เนี่ยมันตัดเร็วขึ้นดี เฮ้ยเจอบ้านที่มันอยู่ อยู่อันนี้วะ ที่ในน้ำแข็ง เข้าไปได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยสวย อันนี้มีอะไร อันนี้คืออะไร อ๋อพวกอุปกรณ์ ที่เอาไว้กันหนาว อ๋อ สำหรับตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็น บ้านหลังนี้เราเข้าไปยังวะ เนี่ย อุ้ยแคมป์ เราจะแคมป์ล้าง เอ้ย อ้า คนเผาเหรอ ตกใจหมดเลยอุ้ย อืม มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมามาดิ มาดิ เออ แม่งแลกกันอย่างนี้กูว่าไม่คุ้ม กลับบ้านดีกว่า เพื่อน มันมืดแล้ว เพื่อนเราไปไหนกันหมดวะพี่ชาย แต่ยังเหลือเพื่อนอยู่ เฮ้ยมันจะหอก มาทานหินกันดีกว่า ไปไหนละไอ้กล่องนั้น โอ้โหมืดเรียบร้อยมืดแล้ว เพื่อนจ๋าเพื่อน โอ้โหเสียงตีน ชัวร์มันวิ่งตามเรา อย่าหันไปดูนะ เพื่อนเราล่อมันมาหาเพื่อน นั่นไงตาโตๆนะ โหนึกว่าจะแน่ดู แต่ก็กลัวจริงแหละเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้เนี่ยกลัวกลัวจริงนะ อ่าเพื่อนทิ้งปืนไว้ให้เหรอ